นะลือชาชุดที่สอง เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทอีกครั้งนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงรายการของเราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็เคยฟังเรื่องของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนะของอาจารย์เฮงไพวันนะบอกว่าท่านอาจารย์เฮงไพวันเนี่ยท่านใช้ชีวิตในเรือนะส่วนใหญ่แล้วท่านก็เดินทางไปไหนมาไหนแล้วก็ท่านจะชอบใกล้น้ำเนาะทีนี้ผมก็เลยอยากได้แรงบันดาลใจนะครับเหมือนอาจารย์เฮงนะผมก็เลยมาอยู่ในรถบ้านนะ ดูว่าเอออยู่ในรถบ้านเนี่ยเราจะได้แรงบันดาลใจในการคิดค้นสรรพวิชาหรือหาข้อมูลมานำเสนอเนี่ยได้อย่างครูบาอาจารย์ท่านท่านทำหรือเปล่าอยากรู้ว่าท่านมีความรู้สึกยังไงก็ลองดูนะสมัยนี้นะแพนะผมผมก็พายเรือไม่เป็นเนาะ ก็เลยเอาเป็นรถบ้านแทนนะหวังว่าก็คงจะแปลกตากันไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะนำเสนอนะลือชาที่เหลือนะแต่ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นนะลือชาที่ชื่อว่านะลือชาแต่ว่าตัวอักษรจะเขียนด้วยอักษรอื่นนะครับอ่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีนะลือชาเนี่ยทั้งหมดสามแบบด้วยกันเนาะเออถ้าเราจำไม่ผิดก็คือจะมีตัวลือนะฮะลือภาษาไทยเนี่ยเป็นหลักนะเป็นตัวที่สังเกตได้ง่ายๆถ้าใครไม่เป็นเรื่องยันนะก็จะรู้ว่าตัวอักษรภาษาไทยเนี่ยตัวลือเนี่ยมันคือมาจากคำว่าลือนะครับเป็นยันก็คือณลือชานะแต่ทางนี้นะครับจะนำเสนอณลือชาสามอย่างที่ปรากฏในตำราพระเวทนะแต่ว่าอักษรเนี่ยไม่ได้ถูกแทนด้วยตัวลือนะครับ จะเป็นณตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมีการสาธิตนะครับต่อจากคลิปนี้ครับผม
เริ่มกันด้วยณลือชานะครับที่ถูกเรียกว่าณลือแต่เวลาเขียนรูปเนี่ยนะครับรูปเต็มๆเนี่ยไม่ใช่เป็นรูปตัวลือนะครับตั้งต้นนะฮะหรือตัวลือที่เด่นขึ้นมานะ เขาเรียกว่าณลือนะครับณอักขระนี้นะฮะ พระเกจิอาจารย์ในอดีตเนี่ยครับหลายท่านชอบใช้นะที่ผมมักจะพบเห็นก็คือ หลวงพ่อจุ้ยวัดลานบุญลาดกระบังนะครับหลวงพ่อจุ้ยเนี่ยท่านก็มีความสามารถในการลบผงปฐมังนะชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็จริงๆแล้วคนที่รู้จักนะคนพื้นที่เนี่ยจะรู้ว่าท่านเก่งนะแต่ว่าเนื่องจากว่าท่านไม่ชอบการ โปรโมทหรืออะไรสมัยนั้นเนาะท่านก็เก็บตัวนะก็เลยไม่ไม่ได้รู้จักชื่อเสียงของท่านสักทีเดียวเนาะ แต่เล่าลือกันว่าท่านชำนาญผงปฐมังนะครับ อ่ะสูตรในการลงณลือตัวนี้นะครับลงแบบนี้ครับ เสน่ห์ของณตัวนี้เนี่ยมีหลายส่วนนะ โดยเฉพาะศูนย์ที่ลงตรงกลางนะครับลงแบบนี้ฮะ ศีรษะ พระพุทธาปณชยเตเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับเราปกติเราจะเห็นเป็นองค์พระแบบนี้เนาะ อ่า อังคะพุทธาปณชยเตนะอันนี้ลงตัวนี้นะครับ อ่าเราจะเห็นเป็นองค์พระแบบนี้เนาะ อืม ปาทะพระพุทธาปณชยเตนะครับ มีพระนะพระด้วยนะครับแต่ผมพระพุทธาหรือพุทธาของผมมีค่าเท่ากันเนาะก็หมายถึงว่าการลงองค์พระจริงเราจะเห็นองค์พระแบบนี้บ่อยๆนะแต่นะอักขระนี้จะลงองค์พระเป็นวงกลมสามชั้นนะ อ่าต่อมาครับสูตรในการชักนะนะครับล้อมตัวสูตรเนี่ยเขาใช้อย่างนี้ครับ นะอือโลมาปนะ ชายเต นะลืออิติคือพระเวสันโต อิติ อรหัง นะลือ อ่านี่ นะก็ขดเป็นเกลียวสองชั้นนะครับอ่าสองขดต่อมานะครับ ลงนะนะ ลงอักขระเขาเรียกว่าอักขระหัวใจแก้วนะครับหัวใจแก้วมณีโชติจะลงข้างล่างอย่างนี้นะฮะ ลงนะนะครับ ผมลงไว้ก่อนนะแล้วเรียกสูตรนะเดี๋ยวผมจะเรียกสูตรให้ที นะมะ อืมอะ อุ อ่า สูตรเรียกนะครับเขาจะเรียกอย่างนี้ฮะนะกะโลโหติสัมโมจงมาเกิดเป็นนะมะกะโลโหติสัมโมจงมาเกิดเป็นมะ อะกะโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นอะอ่าอุนะครับเหมือนกันเลยอุอุกะโลโหติสัมภโวจงมาเกิดเป็นอุนะแล้วก็อุนี้เนี่ยทุกตัวมีอุณาโลมหมดนะครับก็ อุณาโลมาปนะชายะเตนะโมพุทธายะสนุพุทโธอุณาโลมาปนะชายเตนะโมพุทธายะสนุพุทโธ อุณาโลมาปนะชายเตนะโมพุทธายะสนุพุทโธ ลงอุณาโลมเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีอักษรตัวลืออยู่ข้างๆนะ ลือนะครับสองข้างเนี่ยนะครับเขียนแบบนี้ฮะข้างๆลือข้างนี้นะฮะข้างหนึ่ง ลือข้างนี้อีกข้างหนึ่ง อ่ะ สูตรเรียกก็คือณลือโลมาปนะชายเตณลืออิติคือพเวสันโตอิติอรหังณลือนะครับทั้งสองอักขระนี้ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยภาพรวมในการเสกนะครับณอักขระนี้นะฮะ ก็นามนังสมโสยุทโธเอถะแห่งนามะทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจารยาจารย์พึงหมายให้ชื่อว่าณลือ คาถาเสกนะครับณลือโลมาปนะชายเต นะณลือโลมาปนะชายเตปิโยเทวะมนุสสนังปิโยพมมานะมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปิรินสยังนะมามิหังนะอันนี้คือบทในการเสกณลือนะซึ่งเห็นไหมฮะอักขระเนี่ยจะเป็นณปัทมัง มีลืออยู่ข้างๆนะครับเล็กๆเองนะ อันนี้ก็เป็นเป็นณที่หลวงพ่อจุ้ยชอบใช้ชอบจานหลังรูปถ่ายท่านนะฮะ อ่าอันนี้หน้าลือนะ ต่อมา อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะอีกตัวหนึ่งนะครับนะนี่ก็พิสดารนะดูเผินๆเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจับต้นชนปลายไม่ถูกเนี่ยยากนะครับวิธีการลงลงแบบทั่วๆไปกับลงแบบเกจิอาจารย์โบราณนะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ฟังว่า ณนี้ทำไม มีลงแบบสองแบบนะ แบบแรกคติของคนทั่วไปที่เรียนปฐมังก็จะไม่ได้คิดอะไรมากเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเกจิโบราณเนี่ยเขาจะมีคติอย่างหนึ่งคือเขาไม่ไม่อยากให้สมาธิหลุดนะเวลาลงนะ เขาก็จะทำการเขียนนะแบบ ให้ติดกันไปเลยโดยไม่ยกมือนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ ณนี้เรียกว่าณลือชาครับเต็มๆนะครับวิธีเขียนนะนะครับต้องเริ่มให้ถูกต้องนะถ้าเริ่มไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันจะผิดทั้งหมดนะ อืม เขียนณนี้เนี่ยไม่ได้เป็นระบบปฐมังนะณนี้เป็นระบบเขียนแล้วก็เรียกสูตรนะครับแล้วก็เสกในตัวนะ บทเสกอย่างนี้ครับณเมตตา โมกรุณา นะครับ พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู อ่านะครับพอถึงตรงนี้ปั๊บ จะมีชั้นสองครับณรักไข้ โมอยู่ไม่ได้ พุทธป่วนใจ ทาร้องไห้ พุทธเป็นที่รักใคร่ ทาให้เห็นประจักษ์ ยะตัวกูอุ คือตัวคนทั้งหลายในโลกนี้ณจังงังพุทธกำบัง อรหัง ปิตตังณชานามิ อรหังปิตตัง ธัมมังชานามิ อรหังปิตตังสังฆัง ชานามิ อ่าก็จะม้วนอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นคนรุ่นๆแหละนะครับอย่างเราๆเนี่ยก็ จะมา เขียนเพิ่มตรงนี้ว่าอุณาโลมา วิชาปณะชาเตนะโมพุทธายะสัจโนพุทโธหรือ อ่า อุณาโลมาวิชาปณะชาเตอสังวิสุโรปุสะภุพะสโนพุทโธเพราะว่าของเก่าเนี่ยเขาก้าวหยัก นะทีนี้เดี๋ยวผมจะเขียนแบบ พระเกจิยุคเก่าๆนะ พระเกจิยุคเก่าๆเนี่ยเขาจะถือนะเรื่องของการยกมือนะ แต่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้บังคับให้ถือนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ ก็จะไม่เรียกนะนะครับก็จะเขียนให้ดูเลยนะ อ่าเอาใหม่ อืม อืม นะอักขระนี้เนี่ยเป็นได้ทั้ง ลือชาแล้วก็ทำให้คนเห็นจังงังได้นะ ใช้ดีๆเนี่ยใช้ขึ้นเนี่ยก็ก็ถือว่าวิเศษมากนะครับ อ่า จริงๆมันควรจบแบบนี้นะครับแต่เกจินะครับโบราณเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ นี่เลยนะ แล้วก็ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่แล้วก็เรียกสูตรอุณาโลมาปณะชาเตอสังวิสุโรปุสะวสโนพุทโธ นะแบบนี้ก็ได้นะไม่ไม่ได้ห่วงห้ามลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะนี่ผมก็ฟังมาจากครูบาอาจารย์อายุ แปดสิบเก้าสิบ สมัยนั้นเหมือนกันท่านก็เขียนให้ดูนะ อ่าแบบต่อเนื่องอย่างนี้จริงๆแล้วผมผมเองก็ก็มีความเห็นที่อาจจะว่าไม่ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคติใครหรือสูตรใครเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะมาเผยแพร่กันของผมชอบชอบชักอุณาโลมตรงนี้นะเป็นการจบนะ อ่านี่ก็ว่ากันไปนะครับณอักขระนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นณที่ใช้เสกแป้งผัดหน้านะครับ แล้วก็เสกแป้งผัดหน้าเชื่อว่าคนดูการแสดงอะไรก็จะนิยมชมชอบเรานะฮะเป็นจังงังด้วยนะ บางที่ก็ใช้เป็นทั้งจังงังแล้วก็เป็นทั้งแคล้วคลาดแล้วก็เป็นลือชาไปในตัวนะครับ อ่ะอันนี้อักขระที่สองนะครับนะลือชาตัวที่สองนะครับ อ่ะตัวที่สามผมให้เป็นตัวเซอร์ไพรส์นะ ของกระดานนี้ ตัวที่สามเรารู้จักนะ อักขระนี้กันไปหมดแล้วนะครับในฐานะ อักขระหนึ่งที่เรียกว่าเทาะ นะ แต่อักขระเทาะตัวนี้เนี่ยมีเลขประกอบอยู่สี่ตัวนะ ตำราเก่าเนี่ยเป็นของคุณหลวงภักดีอดิศัยนะหลวงภักดีอดิศัยหรือท่านอาจารย์ปานวิมุกตกุลนะท่านอาจารย์ปานเนี่ยท่านมีตำราเยอะท่านเรียนมาเยอะนะแล้วท่านก็เป็นคนมีความรู้เป็นขุนนางในสมัยรัชกาลที่หก แล้วก็ท่านอาจารย์เทพเนี่ยก็ได้ตำราของท่านเนี่ยมาหลายเล่มเอามาชำระเป็นณอยู่ในณร้อยแปดก็มีนะแล้วก็ในตำราลบหงโดยเฉพาะปฐมังเนี่ยนะฮะมาต้นฉบับของหลวงภักดีอดิศัยเลยนะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเรียกสูตรณลือชานะครับของหลวงภักดีอดิศัยให้ดูนะครับปฐมังพิทุกังชาตังนะเขียนตัวนี้นะฮะเป็นตัวแววกลม ทุติยังทันทะเมวจะนะครับ อ่าตติยังเพทะกันเจวะ จตุถังอังกุสัมภวัง นะครับ อ่า ปัญจมังศิรสังชาตัง นะรือชากาโรโหติสโพนะโมพุทธายะสัตถุโนพุทโธนะ เป็นไงฮะ ปกติจะเป็นเทาะรันโตศีระสมาธิเทาะรันติมระมัตตโนเทาะรันโตกรรมฐานะเทาะรันตันตังนะมาอย่างใช่ไหมอันนี้เป็นการเรียกปัทมังนะฮะแล้วก็เรียกเป็นอักขระเทาะด้วยนะเป็นมิติใหม่ของคนติดตามคลิปเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเทาะนะครับอักขระเทาะเนี่ยถ้าจะให้ศึกษากันจริงๆเนี่ยต้องไปศึกษาในคัมภีร์ลบผงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคัมภีร์ลบผงปฐมังพระเจ้าตรึงไตรภพนะ เขาก็จะมีการเรียกสูตรณปฐมังกับตัวเทาะนี่แหละนะแล้วก็จะเป็นการเปิดโลกด้วยสำหรับคนที่ยังไม่มีโลกทัศน์ในการเขียนยันเทาะที่เป็นสูตรอื่นนะก็ทำให้เราได้ความรู้เพิ่มเติมนะ ทีนี้เลขนะครับมีเลขอะไรบ้าง เลขหนึ่ง นะครับเลขหนึ่ง เลขสอง อ่าเลขสี่ และเลขห้า นะครับ วิธีในการเรียกสูตรนะครับ เอกะเลขะยันตังสันตังวิกึงคะเลนะครับทเวนะ เลขะยันตังสันตังวิกึงคะเลจตุเลขะยันตังสันตังวิกึงคะเล ปัญจะเลขะยันตังสันตังวิกึงคะเลอ้าวนะครับมาดูกันทำไมเขาเขาใช้บทนี้ล่ะนะครับบทเสกนะครับของอักขระนี้เนี่ยก็ใช้บทในการเรียกนั่นแหละนะปัทมังพิทุกังชาตังทุตุยังทันทะเมวจัตยังเพทะกเจวะจตุทังอังกุสมาปัจจมังสีระสังชาตังณฤชากาโรโหติสัมภโวนะครับ วิธีการเรียกนะครับเขาก็จะเสกเพิ่มว่าอาทิตย์นี่เป็นมิตรกับครู จันโฉมตูพุทธนงเยานะครับแค่นั้นนะถามว่าทำไมแค่นั้นอ้าวทำไม เพราะว่า ลือชาเนี่ยถ้าแบ่งนะครับ เขาก็มีตรรกะว่าหนึ่งก็คือ ลือชาทั้งกลางวันนะลือชาทั้งกลางคืนนะครับ แล้วก็กลางวันในวันคู่มิตรของเขาเป็น พฤหัส วันคู่มิตรของจันทร์เป็นวันพุธนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของณลือชาของคุณหลวงภักดีอดิศัยนะฮะ ถามว่า ยันนี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นปรากฏในตำราอาจารย์เทพเนาะ อาจารย์เทพไม่ได้นำมารวมนะครับแต่ว่าต้นฉบับของหลวงภักดีอดิศัยเนี่ยผมเคยเห็นหลายฉบับมากเนื่องจาก ประสบการณ์การที่เอาเอกสารโบราณมาทำวิจัยด้วยนะผมจะเห็นต้นฉบับของหลวงภักดีอดิศัยหลายฉบับซึ่งหลายๆฉบับเนี่ยก็ถูกเผยแพร่ในตลาด เรื่องคัมภีร์เลขยันต์นะครับในตลาดออนไลน์ต่างๆแต่ก็มียังมีอีกหลายเล่มนะฮะที่ผมจดมาโดยส่วนตัวก็ก็มีในสมัยก่อนนะสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่แล้วนะนะฮะ ก็หมดครบถ้วนกระบวนความนะครับ สำหรับเรื่องของณลือชาทั้งหมดนะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะครับในคลิปนี้เนี่ยขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับสายสุขภาพนะครับอ่า บีเนสนะครับมีความห่วงใยอาจารย์วุฒิศรีราชาอีกแล้วนะครับส่งผลิตภัณฑ์ บีเนส ชาสมุนไพรเกากี้ดำนะครับใบแปะก๊วยเนี่ยมาให้อีกนะครับโอ้ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับมีแต่ของดีๆนะ มีทั้งผลโกจิเบอรี่ดำใบแปะก๊วยกลีบดอกดาวเรืองดอกคำฝอยนะครับชงกับน้ำนะรับประทานนะก็กล่องหนึ่งมีสิบซองราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้นเองเพื่อสุขภาพนะครับคุณต้องลงทุนนะไม่มีใครมาลงทุนเรื่องสุขภาพให้กับใครได้นะครับสนใจก็ติดต่อเพจ บี เอส ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีและก็ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับก็อย่าพลาดนะครับดูอย่าง บี เอส เขาทำเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะลือชาชุดที่สามนะจะเป็นยังไงก็ตามใครที่ชื่นชอบหลวงปู่ศุขปักคลองมะขามเฒ่านะมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงครับโปรดติดตามได้ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ